การเลี้ยงปลาตู้ที่ตัวเองชอบ หากคิดจะเลี้ยงปลาตู้ แต่รู้สึกกังวลกับการดูแลปลา การดูแลตู้ปลาอาจดูเป็นเรื่องน่ากังวล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไม่แน่ใจว่าปลาชนิดใดที่เหมาะกับมือใหม่ มีปลาสวยงามมากมายที่ดูแลง่าย เจริญเติบโตได้ง่าย แม้แต่กับผู้ที่เพิ่งเลี้ยงปลาเป็นครั้งแรก ไม่ว่าจะต้องการเพิ่มสีสันให้ห้องนั่งเล่น หรือเพียงแค่ต้องการงานอดิเรกเพื่อผ่อนคลาย ปลาเหล่านี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเริ่มต้นจัดตู้ปลา โดยไม่รู้สึกหนักใจ ปลาตู้ที่เลี้ยงง่ายที่สุด เพื่อให้เราเพลิดเพลินกับโลกใต้น้ำได้ อย่างสบายใจ ไร้กังวล 1. ปลากัด หรือที่รู้จักกันในชื่อ ปลากัดสยาม เป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมสำหรับผู้เริ่มต้น สีสันที่โดดเด่น และครีบที่ยาวสลวย ทำให้ปลากัดสวยงาม เหมาะสำหรับตู้ปลาทุกประเภท ที่สำคัญที่สุดคือ ปลากัดมีความแข็งแรงทนทาน และแทบไม่ต้องดูแลรักษาเลย เหตุผลที่ปลากัดเป็นตัวเลือกที่ดีคือ 1. ดูแลรักษาง่าย ปลากัดไม่จำเป็นต้องมีระบบเติมอากาศ หรือระบบกรองในตู้ปลา แต่การทำความสะอาดตู้ปลาเป็นประจำก็เป็นสิ่งสำคัญ 2. ขนาดตู้ปลาเล็ก ปลากัดเจริญเติบโตได้ดีในตู้ขนาดเล็ก 5-10 แกลลอน ทำให้เหมาะกับอพาร์ตเมนต์หรือพื้นที่ที่มีพื้นที่จำกัด 3. การดูแลน้อย ปลากัดต้องการอาหารเพียงวันละครั้ง และหากดูแลอย่างถูกต้อง ปลากัดสามารถมีชีวิตอยู่ได้ 3-5 ปี เพียงแต่ต้องคำนึงถึงอุปนิสัยของปลากัดด้วย ปลากัดเป็นปลาที่มีอาณาเขตชัดเจน ดังนั้นควรเลี้ยงไว้ตามลำพัง หรือเลี้ยงร่วมกับปลาที่สงบและไม่รบกวน
2. ปลาทองเป็นสัตว์เลี้ยงในตู้ปลาที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ด้วยเหตุผลที่ดีคือ ดูแลง่าย ราคาไม่แพง และมีหลากหลายสีสัน แม้ว่าปลาทองมักจะเลี้ยงในตู้ขนาดเล็ก แต่จริงๆ แล้ว ปลาทองจะเจริญเติบโตได้ดีในตู้ขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่ให้เจริญเติบโต ทำไมปลาทองจึงเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดี 1. ทนทานและอายุยืน ปลาทองมีความแข็งแรงทนทานอย่างเหลือเชื่อ และสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานถึง 10 ปี ทำให้เป็นสัตว์เลี้ยงคู่ใจระยะยาว 2. ดูแลรักษาง่าย ตราบใดที่น้ำสะอาด และได้รับอาหารที่เหมาะสม ปลาทองก็ไม่ต้องการการดูแลมากนัก 3. ปรับตัวได้ดี ปลาทองสามารถทนต่อสภาพน้ำได้หลากหลาย และเจริญเติบโตได้ดี ทั้งในตู้ปลาที่เย็นและเขตร้อน แม้ว่าจะชอบน้ำเย็นก็ตาม แต่ควรทราบว่า ปลาทองโตเร็วกว่าที่คนส่วนใหญ่คิด ดังนั้นควรเตรียมตู้ปลาให้มีขนาดที่พอเหมาะกับปลาทอง
3. ปลาหางนกยูงเป็นปลาขนาดเล็ก มีชีวิตชีวา ดูแลง่าย และเข้าสังคมได้อย่างดีเยี่ยม สิ่งมีชีวิตเล็กๆ สีสันสดใสเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมีชีวิตชีวาให้กับตู้ปลาทุกตู้ และพฤติกรรมที่กระตือรือร้นของพวกมันก็สร้างความบันเทิงได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับตู้ปลารวม เพราะพวกมันเป็นปลาที่สงบและเป็นมิตร ทำไมปลาหางนกยูงจึงเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น 1. สัตว์สังคม ปลาหางนกยูงเจริญเติบโตได้ดีเมื่ออยู่รวมกันเป็นฝูง ดังนั้นจึงแนะนำให้เลี้ยงรวมกันอย่างน้อย 3 ตัวขึ้นไป 2. โตเร็ว ปลาหางนกยูงเติบโตเร็วและผสมพันธุ์ได้ง่าย ทำให้ปลาหางนกยูงเป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่ต้องการเฝ้าดูการเจริญเติบโตของตู้ปลา 3. แข็งแรง ปลาหางนกยูงสามารถอาศัยอยู่ในอุณหภูมิและสภาพน้ำที่หลากหลาย และต้านทานโรคในตู้ปลาทั่วไป ได้โดยปลาหางนกยูงไม่ต้องการอะไรมาก ไปกว่าการให้อาหารและการเปลี่ยนน้ำเป็นประจำ ทำให้ปลาหางนกยูงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับเจ้าของตู้ปลามือใหม่ 4. ปลานีออนเตตราเป็นปลาขนาดเล็กที่ขึ้นชื่อเรื่องสีฟ้าและแดงสดใส ทำให้พวกมันเป็นปลาที่สวยงาม น่าเลี้ยงในตู้ปลาทุกประเภท พวกมันเป็นปลาที่สงบ ดูแลง่าย และอยู่รวมกันเป็นฝูงได้ดี ซึ่งยิ่งเพิ่มเสน่ห์ให้กับผู้ที่เลี้ยงปลาตู้มือใหม่ เหตุผลที่ปลานีออนเตตรามีลักษณะที่ยอดเยี่ยม 1. รักสงบและเข้าสังคม ปลานีออนเตตราเป็นปลาขนาดเล็ก สงบ อยู่รวมกันเป็นฝูงตั้งแต่ 6 ตัวขึ้นไปได้ดี พวกมันไม่ทำอันตรายต่อปลาตัวอื่นในตู้ ทำให้เหมาะสำหรับการเลี้ยงรวมกันเป็นฝูง 2. แข็งแรง ปลานีออนเตตราค่อนข้างแข็งแกร่ง และสามารถทนต่อสภาพน้ำได้หลากหลาย จึงเหมาะสำหรับนักเลี้ยงปลามือใหม่ 3. ขนาดกระทัดรัด ปลานีออนเตตรามียาวเพียง 1.5 นิ้ว จึงไม่จำเป็นต้องใช้ตู้ขนาดใหญ่ จึงเหมาะสำหรับเลี้ยงในพื้นที่ขนาดเล็ก ปลานีออนเตตราต้องการสภาพน้ำที่คงที่ และการให้อาหารอย่างสม่ำเสมอ แต่โดยรวมแล้วดูแลรักษาง่าย และสีสันที่สวยงามของพวกมันทำให้พวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่าเลี้ยง 5. ปลาดุกคอริดารัส เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับเจ้าของตู้ปลามือใหม่
ปลาตัวเล็กและสงบเหล่านี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการทำความสะอาดพื้นตู้ปลา เพราะพวกมันจะคุ้ยหาเศษอาหารที่เหลือจากปลาอื่น นอกจากนี้พวกมันยังดูแลง่าย และเจริญเติบโตได้ดีในตู้ปลารวมที่เงียบสงบ เหตุผลที่ปลาดุกคอริดอรัสเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี 1. น้ำยาทำความสะอาด คอริดอรัสเป็นสัตว์กินซากตามธรรมชาติ และจะช่วยรักษาความสะอาดของตู้ปลา โดยการกินอาหารและเศษอาหารที่เหลือจากปลาอื่น 2. แข็งแรง พวกมันปรับตัวเข้ากับสภาพน้ำที่หลากหลาย ทำให้เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นเลี้ยง 3. อ่อนโยนต่อธรรมชาติ ปลาเหล่านี้มีนิสัยสงบและเข้ากับปลาเกือบทุกชนิดได้ จึงเหมาะสำหรับการเลี้ยงในตู้ปลารวม ปลาดุกคอริดอรัสเจริญเติบโตได้ดี เมื่อเลี้ยงเป็นกลุ่มอย่างน้อย 3 ตัว และถึงแม้ว่าจะดูแลรักษาง่ายมาก แต่สิ่งสำคัญคือต้องมีพื้นผิวที่อ่อนนุ่มในตู้ปลา เพื่อปกป้องหนวดที่บอบบางของพวกมัน เมื่อเริ่มต้นจัดตู้ปลา ปลาที่ดูแลง่ายที่สุด มักจะเป็นปลาที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุด ไม่ว่าเราจะมองหาปลาสีสันสดใส เพื่อนที่แสนสงบ หรือผู้ช่วยทำความสะอาดตู้ปลา ก็มีปลาที่ตอบโจทย์ความต้องการของเราได้อย่างง่ายดาย เพียงเลือกปลาที่เหมาะกับผู้เริ่มต้นอย่างปลากัดปลาทอง หรือปลานีออนเตตรา เราก็จะสามารถเพลิดเพลินกับความสวยงามของตู้ปลาได้ โดยไม่ต้องเครียดกับการบำรุงรักษาที่ซับซ้อน ด้วยการดูแลและเอาใจใส่ที่เหมาะสม ปลาเหล่านี้จะเติบโตอย่างแข็งแรง นำความสุขและความผ่อนคลายมาสู่บ้านของเรา